และสโมสรบางกอก FC เข้าสู่เกมการแข่งขันรีโว่ครับรอบ 6 ทีมครับ
ก็กัปตันทีมเป็นชนาทิพย์นะครับสลานนท์มาโกโบลินีครับ อิลฮานฟานดี้ อา สุรชาติสาลีพิมพ์อิเลฟานดอเลาะชินภัทรลีออกครับ อิสดากาแมน แล้วก็คริสติยองโกมีครับ ส่วนบางกอกซีมีบรรจงนะฮะสันติภาพบุญเกี้ยงครับ พดุงศักดิ์โพชิน่าครับผม ประมาณนี้ครับ
ขอเชิญทุกท่านยืนตรงนะครับ